สวัสดีค่ะ เจนิตานะคะ ก่อนจะไปฟังนิยายกันต่อเจนขอแจ้งนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้ Audio Book ของอ้อนรักปรารถนาร้ายวางจำหน่ายแล้วที่ Meb Market นะคะ อยากฟังยาวๆ 13 ชั่วโมง ไม่มีการ uncut ใดๆทั้งสิ้น เชิญไปเลือกชมได้ที่ Meb Market ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ
บทที่ 25 ความรู้สึกที่คาดไม่ถึง ว่ายังไงป๊าป๊าเอาอยู่หรือเปล่านะ ทั้งพี่เลี้ยงและคุณพ่อหันไปหาเจ้าของเสียงหวานพร้อมกัน ซึ่งเธอกำลังเดินมาที่สวนบนตึกในโรงพยาบาล หลังมีเวลาพักจากการทำงานนิดหน่อย ร่างบางย่อตัวลงนั่งคุยกับเด็กจิ๋วที่กำลังนอนยิ้มอยู่ในรถเข็น หัวเราะแบบนี้ happy ใช่ไหมครับ งั้นฉีดวัคซีนครั้งต่อๆไปหมามีต้องใช้บริการป๊าป๊าเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ พอคุณแม่พูดจบ ทารกน้อยก็ยิ้มกว้างราวกับเข้าใจ ทำเอาผู้ใหญ่ทั้งสามพากันหัวเราะครืน ถ้าไม่มีเรื่องสำคัญที่บริษัท สัญญาจะพามาทุกครั้งเลย โอเคไหม บอกพร้อมเอานิ้วก้อยใหญ่ๆไปเกี่ยวกับนิ้วเล็กจิ๋ว แกไม่ร้องเลยเหรอคะ ร้องนิดเดียวตอนโดนเข็มจิ้มค่ะ เพราะคุณชัดอุ้มอยู่ตลอดมั้งคะ ถูกใจเขาละ ใช่ไหมคะคุณหนู คุณจะกลับบ้านพร้อมลูกเลยไหม เดี๋ยวแม่มารับลูกกลับไปก่อน ส่วนผมจะรอคุณ ไม่ต้องรอหรอก กลับไปพร้อมคุณแม่เลย ตอนเย็นฉันจะขับรถไปหาที่บ้านเอง วันศุกร์รถติด ผมขับให้นั่นแหละดีแล้ว เดี๋ยวไปทำงานรอที่คอนโด งั้นตามใจคุณก็แล้วกัน กลับไปรอหมามีที่บ้านนะครับ ค่ำๆเจอกัน เจ้าของเสียงเล็กเสียงน้อย ก้มลงจุมพิษฝ่าเท้าเล็กจิ๋ว มืออีกข้างก็โบก bye bye ลูกไปด้วย ไปค่ะ กลับกันได้แล้ว ไม่มีของป๊าป๊าบ้างเหรอ คนนั่งย่อตัวข้างๆกระซิบกระซาบ ขี้อิจฉานะป๊าป๊า แน่นอน ทำไมลูกได้แล้วพ่อไม่ได้ ไม่เข้าใจ พ่อได้ไปเยอะแล้วค่ะ เย็นก็คงจะเอาอีก จริงไหม อู้มามีช่างรู้ใจ คุณชัด พูดเหมือนยอม แต่เขาก็ฉวยโอกาสหอมแก้มเธอจนได้ ไปครับ กลับบ้านไปรอหมามีกัน หนีความผิดด้วยการดันรถเข็นลูก เป็นเชิงให้พี่เลี้ยงพาน้องนำไปก่อน แล้วเจ้าตัวค่อยก้าวตามไป ไม่วายหันมาขยิบตา ราวกับผู้ชนะใส่เธออีก ส่วนคนโดนเอาเปรียบได้แต่ชี้หน้าคาดโทษ ระหว่างหัวเราะก็บังเอิญหันไปเจอคนไข้ของตัวเองเข้า อีกฝ่ายจึงยิ้มกว้างๆตอบกลับมา คุณหมอแต่งงานแล้วเหรอคะ ฉัตรวีเพียงยิ้มเล็กน้อยไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ เพราะไม่ต้องการสาธยายความสัมพันธ์ให้คนนอกฟัง ช่างน่ายินดี ในที่สุดเขาก็เจอคนที่ใช่ คะ คนไข้ของเธอทั้งสาวและสวยคงไม่ ขอโทษค่ะ คุณรู้จักเขา แค่เคยรู้จักค่ะ อย่าคิดมากเลยนะคะ ฉันไม่ได้เจอเขาหลายปีมากแล้วค่ะ คุณเคยตั้งใจเอาไว้ว่าจะไม่สนใจเรื่องในอดีตของเขา แต่พอเอาเข้าจริงใจกลับไม่รักดี อยากรู้อยากเห็นทำไมก็ไม่รู้ คบกับเขาเหรอคะ นานแล้วค่ะ คบเลยใช่ไหม ไม่ใช่แค่ ร่างระหงหันหน้าออกไปมองวิวท้องฟ้า เขาบอกฉันเป็นคนแรกที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ และฉันเว้นพื้นที่ให้เขาได้ทำตามใจในหลายๆเรื่อง คุณชัดน่ะไม่กล้าคบใครหรอกนะคะ เพราะเขารู้ตัวเองว่ายังรักสนุก เขามีคุณแล้วมีคนอื่นด้วยเหรอคะ แรกๆไม่แน่ใจ แต่พอเราอยู่ด้วยกันบ่อยขึ้น เขาก็จะแค่ เธอเงียบไปหนึ่งอึดใจก่อนค่อยเล่าต่อ กับฉันเขาชอบฉัน เวลากว่าครึ่งปีเลยเป็นของฉันค่ะ แต่พอเขารู้ตัวว่ายังหยุดไม่ได้ เขาก็มาสารภาพแล้วให้ฉันตัดสินใจ คุณเลือกที่จะไป อยู่ค่ะ หืม อยู่จนกว่าจะทนไม่ไหว โอ้ แต่คุณหมออย่าคิดมากเลยนะคะ นั่นมันคุณชัดฉบับอายุ 24-25 ตอนนี้เขาคงโตขึ้นมาก ชีวิตโชคโชนไม่น่าเหมาะกับคนที่กำลังจะเป็นผู้บริหารใหญ่ ฉันถึงบอกไงคะ ช่างน่ายินดีที่เขามีครอบครัวที่น่ารัก ดูเขาจะรักคุณกับลูกมากด้วย ลูกคงใช่แน่นอน แต่เธอนี่สิ ไม่รู้จะเจอชะตาเดียวกับหญิงสาวตรงหน้าเมื่อไหร่ ฉัตรวีเพียงยิ้ม ไม่พูดไม่ถามสิ่งใดจากเธอคนนั้นอีก จนคนไข้ของเธอมีสายเรียกเข้า คุณหมอสาวจึงถือโอกาสร่ำลาแล้วเดินออกมา อ้าวหมอ กลับมาทำงานแล้วเหรอ ลิฟต์ลงข้างล่างนะ สวัสดีค่ะอาจารย์ เพิ่งมาไม่ถึง1 สัปดาห์ค่ะ ขอลงไปหาน้ำหวานจิบสักหน่อย อาจารย์จะไปไหนคะ ไปร้านเดียวกันนั่นแหละ เป็นยังไงบ้าง คิดว่าดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่เรื่องที่ชอบคิดไปเองทั้งที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อไหร่จะหายก็ไม่รู้ หมอแนะนำไปแล้วนะ ให้พูดคุยกับคู่กรณี ทางที่ดีก็ควรพาเขามาพบแพทย์ด้วย แพทย์ทั้งสองคนกำลังพูดถึงอาการซึมเศร้าอ่อนๆหลังคลอดของฉัตรวี ที่ก่อนหน้าเธอเคยเดินเข้ามาปรึกษา เพราะเธอมีลูกในวันที่ไม่ทันตั้งตัว พอเขาคลอดออกมาจริงๆทุกอย่างในชีวิตก็ไม่เหมือนเดิม เธอไม่เคยเลี้ยงเด็ก ไม่เคยอยู่ท่ามกลางครอบครัวใหญ่ ถึงทุกคนจะหวังดีกับเธอ แนะนำแต่สิ่งที่ดีๆให้ แต่ในบางความคิด สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นความกดดัน ที่คนให้คงคาดไม่ถึง คุณหมอสาว กลัวว่าจะเลี้ยงลูกได้ไม่ดีเท่ากับที่ทุกคนตั้งความหวัง ภายใต้ใบหน้ายิ้มแย้มพูดคุยกับทุกคนอย่างปกติ กลับเต็มไปด้วยความกังวล จนวันหนึ่งทนไม่ไหว เลยต้องระบายความอัดอั้นให้คุณหมอยานิสาฟัง แล้วสูตินารีสาวก็แนะนำให้เธอไปพบจิตแพทย์ด่วน ซึ่งก็ได้คำแนะนำจากทั้งสองแพทย์มาอย่างดี จนความกังวลเกี่ยวกับลูกค่อยๆผ่อนคลายลง เมื่อเธอได้ทำตามวิถีของตัวเอง เลี้ยงในแบบที่ตัวเองคิดว่าดี ซึ่งคนในครอบครัวของชัดพงศ์ก็ไม่ได้ขัดใจ พวกเขาไม่ทันเอะใจเลยด้วยซ้ำว่าฉัตรวีทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรบ้าง ที่เคยบอกเคยแนะนำก็เป็นเพียงการบอกเล่าผ่านๆชนิดที่คนเล่ายังลืม มีเพียงเธอที่กดดันและคิดมากไปเอง แต่นั่นก็ไม่ทำให้ความเครียดทั้งหมดของคุณหมอสาวหมดลง เมื่อรอบๆตัวเธอกับสามีอย่างไม่เป็นทางการเต็มไปด้วยมารผจญ ถึงชัดพงษ์จะไม่สนใจ แต่ทำไมผู้หญิงพวกนั้น ถึงอยากจะเรียกร้องความสนใจจากทั้งเขาและเธอกันนัก จากที่ไม่คิดมากก็เริ่มคิด เมื่อความรู้สึกที่มีต่อเขามันมากขึ้นทุกวัน ช่วงเทศกาลปีใหม่ นอกจากในครอบครัวจะมีการเฉลิมฉลองด้วยกันแล้ว เหล่าคนทำงานที่ทุ่มเทกับโครงการใหญ่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งปี พอถึงช่วงเวลาดีๆก็อยากจะร่วมสังสรรค์กันเป็นธรรมดา แน่นอนเจ้าของโครงการจึงไม่พลาดที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้คนทำงาน ด้วยการเป็นสปอนเซอร์หลัก ทั้งเรื่องอาหารและความบันเทิง วันนี้ในห้องจัดเลี้ยงที่โรงแรมรินทาดา จึงอุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาโครงการ เจ้าของโครงการ ผู้ออกแบบ รวมไปถึงบรรดาซัพพลายเออร์ต่างๆ ฝั่ง entertain ก็ไม่น้อยหน้า นำโดยนักร้องชื่อดัง เซเลบริตี้ที่เป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนสนิทของหนุ่มๆ ทำงานมาเหนื่อยๆไม่มาก็ได้ กลับไปพักกับลูกเถอะ ชัดพงษ์พูดกับคนปลายสาย ไม่อยากให้ไปจริงดิ ก็อยาก แต่ถ้าให้เลือกความสบาย อยากให้คุณสบายมากกว่า กำลังจะอาบน้ำแต่งตัวแล้วเนี่ย นั่งในรถมีคนขับไม่เหนื่อยหรอก ได้ มาแป๊บหนึ่งก็ได้ ถ้ายืนไม่ไหวจะอุ้มกลับบ้านเอง ทำงานแค่ที่เดียวเองไม่เห็นเหนื่อย เมื่อก่อนเหนื่อยกว่านี้ตั้งเยอะ งั้นมีลูกเพิ่ม โอ้ย คุณ แค่ลันคนเดียวก็เหนื่อยจะตายแล้ว นั่นไง ไหนบอกไม่เหนื่อย ก็ ยังไงดีล่ะ เธออยากเหนื่อยกับชลันพัฒน์แค่คนเดียวก่อน ยังไม่อยากเพิ่มความเครียดให้ตัวเอง ก็อะไรหืม รอลันโตก่อนดิ พร้อมกันฉันไม่ต้องทำงานกันพอดี ผมเลี้ยงไหวนะ ไม่เอา ฉันเรียนมายาก ยังใช้ไม่คุ้มเลย งั้นผมกลับไปนอนกอด พักผ่อนซะเลย ไม่ต้องสนมันแล้วงานลงงานเลี้ยงเนี่ย บ้า เป็นพ่องานพูดแบบนี้ได้ไง เสียมารยาท โอ้ย ไอ้คีโน่นพ่องาน ไม่ใช่ผม งั้นฉันจะช่วยรักษามารยาทให้ก็แล้วกัน จะไปอาบน้ำแล้ว พูดมากหิวนะเนี่ย บอกให้หาอะไรรองท้องก่อน กินแล้ว แต่อยากกินของหนักๆ ไปแล้วไปแล้ว อีก1 ชั่วโมงไปถึงแน่ แต่งตัวเร็วขนาดนั้นเชียว พออีกฝ่ายชวนคุยไม่เลิก เธอจึงวางโทรศัพท์ลงข้างอ่างล้างหน้า ถอดชุด ล้างหน้าไปด้วย คุยกับคนไม่ยอมวางสายไปด้วย ไปแต่งหน้าในรถได้ สวยออร่าแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องแต่งมาก คนบางคนก็กินอย่างอร็ดอร่อย ขยันยั่ว กลับบ้านซะเลยดีไหม ไม่เอา วางแล้ววางแล้ว คุยมากฉันเสียเปรียบ เดี๋ยวจะโดนคุณหลอกไม่รู้ตัวอีก <laughs> พอถูกตัดสาย ชัดพงษ์จึงกลับเข้าไปพบปะผู้คนอีกครั้ง คุณชัด แก้วนี้เติมบ้างไหมเนี่ย อาจารย์ก็ ช่วงนี้ต้องเบาๆ เดี๋ยวลูกชายไม่รัก บอกว่าป้าขี้เมาอีก <laughs> ด็อกเตอร์ผู้ออกแบบประจำโครงการหัวเราะลั่น ว่าแต่แว่วๆมา อิสวัตคอมเพล็กซ์จะขึ้นตึกใหม่ เล็งทีมทำคอนเซปต์ไว้หรือยังครับ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าทางฝั่งทาดาเขาผูกพันกับวีเวิลด์ จะพ้นมืออาจารย์ไปได้ไงล่ะ โอ้ยบริษัทผมทีมงานเยอะแยะ ไปกรุ๊ปอื่นบ้าง โครงการ7 ปีที่ทำอยู่ทำผมร่วงไปหลายเส้นแล้ว <laughs> ไว้คุยกันไว้คุยกัน ว่าแต่นั่น ชัดพงษ์ชี้ไปยังบุคคลไม่คุ้นหน้า อ๋อคุณณที ลูกชายคุณชาญ คุณชาญเจ้าของบริษัทประเมินราคาน่ะเหรอ เดี๋ยวผมเรียกให้ พอผู้ชายคนนั้น หันมาตามเสียงเรียกของผู้ทรงคุณวุฒิ ก็มีผู้หญิงอีกคนที่เดินมาจากทางไหนไม่ทราบก้าวตามมาด้วย ชัดพงษ์หายใจติดขัด อยู่ในงานมาตั้งแต่หัวค่ำ ทำไมถึงไม่เคยเห็นณัฐริกาเลย คุณณทีครับคุณชัด เพิ่งกลับมาจากนอก คุณณทีนี่คุณชัด ว่าที่ CEO อิสวัต โอ้ขอโทษด้วยครับ ที่เพิ่งมาทักตอนงานเริ่มไปกว่าครึ่งทาง คุณพ่อติดคุยกับหลายท่านยาวเลย นี่ก็เดินหายไปไหนไม่รู้ ผมก็ยังใหม่ ยังไม่ค่อยรู้จักใคร ต้องรอให้พ่อแนะนำ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ชัดพงษ์กล่าวด้วยรอยยิ้ม นี่ของขวัญนะครับ เพื่อนของผม กลัวมายืนเหงาเลยเสียมารยาทพาคนนอกมาด้วย ไม่เลยครับ งานกันเอง เน้นคุยเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องงานอยู่แล้ว ฮะ เพื่อนคุณนักเรียนนอก จะมาป่วนอะไรงานนี้อีกเนี่ย คงไม่ฟาดกับเมียเขาให้ขายหน้าใครหรอกใช่ไหม ชัดพงษ์เดินคุยกับทีมงานไปเรื่อย ก่อนไปหยุดอยู่ที่บาร์เครื่องดื่ม ระหว่างรอบาร์เทนเดอร์ก็เล่นโทรศัพท์รอ ยังจะลงสตอรี่ร่างสองยั่วคนอื่นอีก ปากหยักลึกบ่นขมุบขมิบ ขณะจ้องวิดีโอสั้นของฉัตรวีในโซเชียล ก่อนอดใจไม่ไหว ยกโทรศัพท์ขึ้นโทรหาเธอ อยู่ไหนแล้ว คิดว่าอีก5 นาทีถึงโรงแรมค่ะ ชัดพงษ์ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา แล้วเดินออกจากห้องจัดเลี้ยง ขึ้นมาที่เลาชั้น9ก่อน หืม อยากจูบ ตรงเวอร์ ดีนะไม่เปิดห้องรอ จะเอาอย่างนั้นก็ได้ มีไปได้ไหมคะ คุณกำลังทำเสียงานอยู่นะ แค่จูบ สัญญา คุณได้ควงผมออกงานแน่ ที่มาเพราะไม่อยากให้คุณเสียผู้ใหญ่นี่แหละ แต่ก็หาทางเกเรจนได้นะ ทำไงให้ได้ก็คนมันหลง <laughs> แค่นี้นะ ชั้น9ก็ชั้น9เยี่ยม คนเจ้าเล่ห์กระตุกยิ้ม ขณะเดินออกจากลิฟต์เข้าไปในเล้าเล็กๆของโรงแรม ที่วันนี้แขกค่อนข้างบางตา เพราะไม่ใช่วันหยุดสุดสัปดาห์ มุมลับตาคนว่างบ้างไหม มีครับ เชิญทางนี้ครับคุณชัด เอาแค่น้ำเปล่า ผมมารอหมอ คุณหมอฉัตรวี ได้ครับ ถ้าเธอมาถึง เดี๋ยวผมพาเข้ามา พอพนักงานโรงแรมเดินออกไป ร่างสูงก็ทิ้งตัวลงกลางโซฟา ที่หันหน้าออกนอกกระจก เกยศีรษะกับพนักพิง หลับตาพักสมอง รอรับความสบายที่กำลังเดินทางมาหา นั่งอยู่ครู่หนึ่ง พนักงานคนเดิมก็เอาแก้วมาวาง หลังจากนั้นข้างขมับแสนตึง ก็ได้รับสัมผัสนุ่มนวล เธอกำลังใช้นิ้วคลึงตรงนั้นเบาๆ เสียงทุ้มครางเบาๆ ไม่อยากลืมตาเลย เห็นคุณใกล้ๆ กลัวจะไม่ได้เข้างานอีก คนนวดยกยิ้มมุมปาก พร้อมเลื้อยฝ่ามือจากขมับผ่านแก้มสาก ลงสู่เนื้ออกกำยำหลังสาบเสื้อ ที่กระดุมถูกเจ้าตัวปลดออกไปกว่าครึ่ง น้ำหอมกลิ่นใหม่เหรอ เขาถามคนที่กำลังก้มหน้าลงมาซุกไซซอกคอ อ้อน อย่าสิ ทว่าพอตัวเองคว้าเธอลงมานั่งตักพร้อมลืมตา คิ้วเข้มกลับขมวดมุ่น ผมพลาดเองสินะ น้ำเสียงเข้มขรึม ขณะเดียวกันก็พยายามดันคนบนตักออกไปห่างๆ แต่อีกฝ่ายกลับโน้มเข้ามาล็อกคอเขาไว้ คุณกำลังสบาย อย่าฝืนตัวเองเลยนะคะ คุณรู้ไหม ผมน่าจะเอาใครก็ได้ในโลก แต่มีคนเดียวที่เห็นแล้วไม่อยากเลย คนคนนั้นก็คือฉันสินะคะ รู้ตัวก็ออกไปซะ ชัดพงษ์ลุกขึ้นยืน ทั้งที่มีอีกคนนั่งทับขาอยู่ แต่ก่อนที่จะได้ก้าวออกจากโต๊ะ ณัฐริกากลับทำเรื่องไม่คาดคิด ด้วยการรูดซิปให้ชุดเดรสของตัวเองหลุดเลื่อนออกจากตัว แล้วโผล่เข้ากอดคนตัวสูงที่ยืนอึ้ง จนคิดแก้ปัญหาภายใน3 วินาทีไม่ทัน คุณชัด เจ้าของชื่อหลับตาแน่น รู้สึกหงุดหงิดที่เกิดจังหวะนรกขึ้นจนได้ หงุดหงิดกับความบาปหนาของตัวเอง หงุดหงิดยัยผู้หญิงหน้าด้านที่กำลังกอดเขาอยู่ นอกจากหงุดหงิดแล้ว มึงช่วยหาทางแก้ปัญหาให้มันเร็วๆหน่อยดิว่าชัด ถึงสมองจะยังคิดไม่ออก แต่สัญชาตญาณบอกให้ผลักนัดดิกาไปหลบด้านหลัง แล้วตัวเองก็หันไปหาฉัตรวี ถ้าคุณรู้จักผม คุณจะรู้ว่าผมทำอะไรไม่ทำอะไร ฉัตรวีเชิดหน้าขึ้น แล้วก้าวเข้ามาพร้อมกับพนักงานหญิงที่บังเอิญเดินผ่านมาพอดี บริกรสาวจึงรีบส่งสัญญาณให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันปกป้องเจ้านาย หาทางไม่ให้แขกอื่นๆหันมาสนใจทางนี้ ระหว่างนั้น ฉัตรวีก็ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นถ่ายวิดีโอ ขณะที่นัทริกากำลังวุ่นวายกับเสื้อผ้าของตัวเอง แกจะทำอะไร ถ่ายคลิปผู้หญิงหน้าด้าน มือเล็ก ดันชัดพงออกไปให้พ้นทางกล้อง อยากได้ผู้ชายจนตัวสั่น พูดออกมาสิ คนที่ทำเรื่องทุเรศทุเรศทั้งหมดนี่คือเธอ แกเชื่อคนอย่างคุณ อย่าเอ่ยชื่อเขานะ อยากโดนฟ้องเหรอ ฉัตรวีลดกล้องมือถือลงหลังได้ภาพจนพอใจแล้ว อยากดังกว่าเดิมงั้นสิ อย่านะ แล้วที่ฉันบอกให้แกเลิกยุ่งกับผัวฉันล่ะ ทำไม ก็ไม่ ถ้าไม่ใช่เพราะแก คุณวัดคงไม่ทิ้งฉัน ฮะ ทำตัวเองล้วนๆ แล้วโทษคนอื่นเนี่ยนะ ฉันกับแกไม่เคยมีเรื่องให้เกี่ยวข้องกันสักนิด แกอาจจะได้ทุกคนที่ฉันเคยชอบ เคยรัก แต่พอไม่ได้หนึ่งคน ต่อมริษยาเลยกำเริบงั้นสิ หาหมอไหม ฉันเปิดแพ็กเกจพบจิตแพทย์ให้ ยายฉัตรวี เดี๋ยวจะคิดว่าฉันขู่ พรุ่งนี้เตรียมดังได้เลย ก่อนเดินออกไป คนโกรธจัดจนเลือดขึ้นหน้า ก็ยกแก้วน้ำขึ้นสาดอีกฝ่ายเต็มๆอ้อน ชัดพงษ์รู้เลยว่าตัวเองต้องโดนหางเลขไปด้วยแน่ เพราะก่อนไปเธอมองเขาด้วยหางตา คนตัวสูงจึงรีบก้าวตามเธอเข้าไปในลิฟต์ด้วย โกรธผมเหรอ คนโดนถามมองเขาตาขวางอีกครั้ง กัดกรามตัวเองดังกึกกึกไม่ยอมพูด ได้แต่ยืนหายใจแรง จนอีกฝ่ายเตรียมขยับเข้ามากอด แต่มือเล็กกลับยกขึ้นห้ามเสียก่อน เขาเลยได้แต่ยืนมองเธอเงียบๆ รอให้คนโมโห อารมณ์เย็นลงอีกนิดแล้วค่อยคุยกัน ไม่ต้องตามมาได้ไหม ตอนนี้ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ ใจคนฟังกระตุกวูบ เขาส่ายหน้า ไม่ได้ ร่างบางที่กำลังก้าวถอยหลัง หมุนตัวอย่างเร็ว ก่อนเดินแกมวิ่งออกไปจากล็อบบี้ แล้วก็บังเอิญเจอคุณแม่ที่เพิ่งออกมาจากห้องอาหารของโรงแรมกำลังจะขึ้นรถกลับบ้านพอดี ลูกอ้อนตาชัด แม่คะ ให้คนจับคุณชัดไว้ อ้อนยังไม่อยากเห็นหน้าเขา คณิตากรอกตาวนหนึ่งรอบ ก่อนพยักหน้าให้พนักงานที่อยู่ตรงนั้นจับตัวลูกชายเอาไว้ เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย แม่อย่ายุ่งได้ไหม คนเป็นแม่ไม่สนใจลูกชาย หันไปมองแค่ลูกสะใภ้ งั้นหนูไปกับแม่ได้ไหม ฉัตรวีทำหน้าลังเล แม่สัญญาจะไม่ให้ชัดมาใกล้จนกว่าลูกจะพร้อม แม่ ชัดพงโวยวาย แต่สาวสองวัยก็ไม่สนใจ เดินขึ้นรถไปด้วยกัน ทิ้งเขาให้ยืนหัวร้อนอยู่หน้าโรงแรมเพียงคนเดียว เมื่อไรเรื่องแบบนี้มันจะจบสิ้นสักที อีกนานไหม กว่าเขาและเธอจะไม่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้กันอีก ไม่กี่ครั้งยังพอรับได้ แต่นี่มันชักมากขึ้นทุกวัน พรุ่งนี้มะรืนนี้ หรือวันต่อๆไป ยังต้องเจออีกหรือ เก่งมาจากไหน แกร่งมากเท่าใด ก็คงทนได้ไม่ตลอดไป ไอ้ชัดก่อเรื่องอะไรอีก คนเป็นแม่อดถามไม่ได้ หลังปล่อยให้ลูกสาวข้างๆนั่งร้องไห้มากกว่า10 นาที มือสั่นๆ จึงยื่นโทรศัพท์ตัวเองให้คนถามแทนคำตอบ ว้ายตายแล้ว คณิตาลดเสียงคลิป และเอาโทรศัพท์แนบหูตัวเอง เพื่อไม่ให้เสียงกระทบใจฉัตรวี นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะแม่ ที่ผู้หญิงพวกนั้นทำแบบนี้ เพราะแบบนี้ใช่ไหม หนูถึงต้องไปพบจิตแพทย์ ฉัตรวีตกใจไม่น้อยที่คุณแม่รู้เรื่องนี้ด้วย คุณแม่ คณิตาเหลือบมองเอกสารของลูกสะใภ้ที่เสียบอยู่หน้าที่นั่งของเธอ มันวางในรถที่หนูนั่งมาเมื่อกี้ คนรถเพิ่งเอามาให้แม่ ก็ด้วยค่ะ แต่ส่วนมากเป็นเพราะหนูเองค่ะ เธอเลยต้องเล่าเรื่องที่เธอกดดันตัวเองให้คุณแม่ของเขาฟังด้วยความจำยอม รวมถึงปัญหาที่เหมือนในคลิปนี้ด้วย เรื่องครอบครัวของเราไว้แม่จะดูให้ อย่าให้ทุกคนกังวลเลยค่ะ อ้อนโอเคแล้ว เข้าใจดีแล้วค่ะ แม่ก็มีวิธีของแม่ ไว้ใจแม่เถอะ ส่วนอีกเรื่อง แม่จะให้ชัดจัดการผู้หญิงพวกนั้นให้เรียบร้อย บางทีหนูคิดว่าคงไม่มีประโยชน์ ถ้าเขาเบื่อหนู เขาคงจะไปเหมือนที่ผ่านๆมา ก่อนหน้าเคยมั่นใจ แต่ตอนนี้เธอหวั่นไหวมากจริงๆ คณิตาถอนหายใจ คนเป็นแม่เองก็ยังไม่มั่นใจ คงไม่ผิดอะไร ถ้าคนที่เพิ่งเจอลูกตัวเองในสภาพแบบนี้ จะไม่มั่นใจด้วยอีกคน แต่หนูเป็นคนที่มันรักนะลูก หนูรู้ค่ะ แต่หนูก็ไม่มั่นใจอยู่ดี ว่าเขาจะรักหนูนานแค่ไหน <sighs> ระหว่างนั้น คณิตาก็หันไปเจอแฟ้มเล่มเดิม จึงนึกถึงเอกสารอีกชุดด้านหลัง อ้อลูก ตอนแรกที่หนูแค่ชอบเขา หนูยังไม่เจ็บเท่าวันที่หนูรักเขาเลยค่ะแม่ ตอนนั้นเธอลำพองใจที่ได้เป็นที่หนึ่งคนเดียว สนุกที่เอาชนะทุกคนได้ โดยเฉพาะคนอย่างนัทริกา พอมาวันนี้ถึงเขาจะไม่สนใจเธอพวกนั้นแล้ว แต่ใครจะชอบใจที่คนของตัวเองมีแต่ผู้หญิงจ้องจะเอา แม่เข้าใจ อ้อนไปอยู่เมกาจนกว่าจะเรียนจบดีไหม คะ อ๋อ คุณแม่คงเห็นหมดแล้วสินะ เอกสารที่รอตอบรับนั่น ยังไงหนูก็ต้องไปอยู่ดี ก็รีบไปซะตั้งแต่ตอนนี้ ส่วนตาหนูไม่ต้องห่วง แม่ดูแลให้เอง ไม่ได้หรอกค่ะ ลูกยังต้องรับน้ำนมจากเธออยู่ ถ้าหนูจะไป แม่ทำให้ได้ทุกอย่าง พาเจ้าจิ๋วไปหาบ่อยๆ ไปอยู่นานๆยังได้ คุณชัดคงไม่ยอม มันต้องยอม มันจะได้รู้ใจตัวเองสักที เรื่องบางเรื่อง ไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งน้ำตา